สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำเมนูใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสดกันแบบง่ายๆเลยนะคะ วิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะเราเติมน้ำลงไปนะคะ250 ml นะคะ ค่ะแล้วก็กะทิลงไปนะคะ1กล่องนะคะ แล้วก็1กล่องนะคะ เราจะแบ่งเอาไว้นิดหน่อยนะคะ เราจะตั้ง น้ำกะทินะคะ ให้เดือดก่อนนะคะ ค่ะเราจะมาทำเมนูง่ายๆกันนะคะ ก็คือเป็น เมนูต้มกะทิใบเหลียงกุ้งสดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบเหลียงนะคะ ที่เรานำไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำมาเด็ดเป็นใบๆนะคะ เพื่อนๆจะหั่นเป็น ชิ้นก็ได้นะคะต่อไปทั้งใบก็ได้นะคะ ค่ะเมื่อน้ำกะทิเดือดแล้วนะคะเราจะใส่หอมแดงกับกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยอย่างละ5กลีบนะคะ ค่ะตามด้วยกะปิ1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะเราจะคนกะปิให้ละลายก่อนนะคะ ค่ะกะปิละลายแล้วนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปนะคะ1ช้อนชานะคะ ไทยขาวป่นนะคะ อันนี้เรามาบดเองนะคะ1ช้อนชาค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ค่ะความหวานนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับได้นะคะ ค่ะแล้วก็ใส่ใบเหลียงลงไปเลยนะคะ ซึ่งใบเหลียงนี้เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเมื่อกี้ใบเหลียงดูเหมือนจะเยอะนะคะ เวลาเราใส่ลงไปนะคะ ก็จะยุบลงไปเลยนะคะ ค่ะเมื่อใบเหลียงใกล้สุกแล้วนะคะ เราจะใส่กุ้งนะคะลงไปเลยนะคะค่ะกุ้งที่เราใช้ในวันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ300กรัมนะคะ ค่ะกุ้งเขาจะสุกง่ายนะคะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยกะทิที่เหลือเลยนะคะ ค่ะกุ้งสุกใบเหลียงสุกแล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะสีสันนะคะน่าทานมากๆเลย ใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสดนะคะ ค่ะเพื่อนๆไปลองทำตามดูนะคะ วิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะสูตรและวิธีการทำนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ